อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่เจ็ดแล้วนะคะสำหรับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์นะคะ นี้วันนี้เดี๋ยวครูจะมาสอนในเรื่องของการสร้างไฟล์โฟลเดอร์ การลบไฟล์โฟลเดอร์ และก็การจัดหมวดหมู่ไฟล์โฟลเดอร์ ซึ่งสัปดาห์ก่อนหน้านี้ก่อนรายอหรือก่อนที่เราจะ หยุดจัดการเรียนการสอนสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ครูก็ได้สอนในเรื่องของความหมายของไฟล์คืออะไร ความหมายของโฟลเดอร์คืออะไรนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็จะมาต่อในเรื่องของการสร้างไฟล์โฟลเดอร์ ลบไฟล์โฟลเดอร์ แล้วก็การจัดหมวดหมู่ไฟล์โฟลเดอร์นะคะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ มีสองข้อหนึ่งนักเรียนสามารถอธิบายขั้นตอนการสร้างไฟล์ ลบไฟล์ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ ลบโฟลเดอร์ได้ สอง นักเรียนสามารถจัดหมวดหมู่ไฟล์และโฟลเดอร์ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันเลยค่ะ เรามาดูขั้นตอนในการสร้างไฟล์นะคะ ขั้นตอนในการสร้างไฟล์ หนึ่ง เราจะต้องเปิดโปรแกรมเพื่อสร้างไฟล์งาน อาจจะเป็นโปรแกรม Word Microsoft Excel หรืออาจจะเป็น Microsoft PowerPoint ก็แล้วแต่นะคะ เอาเป็นโปรแกรมที่เราอยากจะสร้างไฟล์งานนะคะ หลังจากนั้น หลังจากที่เราสร้างไฟล์งานหรือพิมพ์งานของเราเรียบร้อยแล้ว ให้เราไปที่เมนูไฟล์ หลังจากนั้นกดบันทึกเป็น พอหลังจากกดบันทึกเป็นปุ๊บ เราจะเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการบันทึกไฟล์ เสร็จแล้วให้เราตั้งชื่อไฟล์ แล้วก็นามสกุลของไฟล์ หลังจากนั้นก็กดบันทึกเลยค่ะ ส่วนที่สอง การสร้างโฟลเดอร์ การสร้างโฟลเดอร์ง่ายๆนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะ เลือก Drive ที่เราต้องการสร้างโฟลเดอร์ โดยการคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างๆใน Drive ที่เราต้องการสร้างโฟลเดอร์นะคะ หลังจากที่เราคลิกขวาปุ๊บ มันก็จะเลือก มันก็จะแสดงเมนูต่างๆ ให้เราเลือกที่ คำสั่ง New นะคะ คือขั้นตอนที่หนึ่ง คลิกที่คำสั่ง New หลังจากนั้นให้เราเลือกคำว่า Folder ตั้งแต่ Folder เราก็จะตั้งชื่อโฟลเดอร์ที่เราต้องการสร้างเลยค่ะ ซึ่งชื่อโฟลเดอร์ต่างๆ ชื่อต่างๆเนี่ยจะต้องให้สอดคล้องกับ ไฟล์ที่มันมีอยู่ในนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นการลบไฟล์และโฟลเดอร์ค่ะ เรามาดูการลบไฟล์กันก่อนนะคะสำหรับการลบไฟล์ เราจะเลือกไฟล์ที่เราต้องการลบนะคะ เช่นไฟล์นี้ก็คือไฟล์อาจารย์จินะคะ เราก็จะคลิกขวา ตรงไฟล์ที่เราต้องการลบ หลังจากนั้นให้เรา มันก็จะโชว์มาหน้าต่างนี้นะคะ พอโชว์มาหน้าต่างนี้ให้เราหาคำสั่ง delete นะคะ เราก็กดคลิก delete ได้เลยค่ะ ไฟล์นี้ก็จะถูกลบโดยอัตโนมัติค่ะ ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของการลบโฟลเดอร์ ก็ลักษณะเช่นเดียวกับการลบไฟล์นะคะ ก็คือให้เราเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการลบค่ะ เช่นโฟลเดอร์นี้นะคะที่ครูต้องการลบ เราก็คลิกขวาตรงโฟลเดอร์ที่เราต้องการลบ มันก็จะแสดงหน้าจอในลักษณะนี้นะคะ ลักษณะตามข้อสองนะคะ หลังจากนั้นให้เราคลิกคำสั่ง delete โฟลเดอร์ต่างๆที่เราสร้างไว้ ที่เราเลือกที่จะลบก็ถูกลบโดยอัตโนมัติค่ะ สำหรับการจัดการหมวดหมู่นะคะ การจัดหมวดหมู่เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการจัดเก็บไฟล์ของเรา เราควรสร้างโฟลเดอร์ที่มีลักษณะเหมือนกับไฟล์ที่มันมีอยู่ในโฟลเดอร์ต่างๆ ดังนี้นะคะ เช่น โฟลเดอร์สัตว์ก็ควรมีไฟล์ต่างๆที่เป็นสัตว์ต่างๆที่อยู่ในลักษณะนี้นะคะ เช่น สัตว์ที่ครูยกตัวอย่างนี้ก็จะมีผีเสื้อ กระต่าย ช้าง รวมถึงเต่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นทุกอย่างในนี้ก็จะเรียกว่าสัตว์ ซึ่งเป็นโฟลเดอร์ใหญ่ตรงนี้ค่ะ ก็คือโฟลเดอร์สัตว์ค่ะ ต่อไปให้นักเรียนไปทำแบบทดสอบด้วยนะคะ อาจจะสแกนในนี้หรือครูจะทิ้งลิงก์ไว้ในช่องทางไลน์กลุ่มนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ